สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่อง จำนวนนับ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะคะ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จำนวนนับ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ ค่ะ เราไปดูที่พัฒนาความรู้กันเลยค่ะ จากสถานการณ์นะคะ มีโดนัทเท่าไหร่คะ กี่กล่องนึงนะคะ มีกล่องละ สิบ ชิ้นนะคะ โดนัทมี สาม กล่อง กล่องละ สิบ ชิ้นค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ กับอีก หนึ่ง ค่ะ แสดงว่าโดนัทมีเท่าไหร่ชิ้นคะ ใช่แล้วค่ะ สามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ สามสิบ กับ หนึ่ง นะคะ เป็น สามสิบเอ็ด ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ จำนวนที่สองค่ะ โดนัทมีเท่าไหร่คะ สาม กล่องเหมือนกันค่ะ กล่องละ สิบ นะคะ สาม กล่อง สิบ ยี่สิบ สามสิบ และอีกเท่าไหร่คะ สอง นะคะ สามสิบ กับ สอง นะคะ เป็น สามสิบสอง นั่นเองค่ะ แสดงว่าโดนัทมี สามสิบสอง ชิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ โดนัทมี สิบ ยี่สิบ สามสิบ และอีก สาม ชิ้นค่ะ สามสิบ กับ สาม นะคะ เป็น สามสิบสาม ชิ้นนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ อันนี้เรียกว่าตารางสิบนะคะ มี สาม ตารางใช่ไหมคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ กับอีกตารางหน่วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สามสิบ กับ สี่ นะคะ เรียกว่า สามสิบสี่ ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูราบิกนะคะ ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือค่ะ สออามสาม สออีบสิบ สออีสี่ ไม่เอกสี่ค่ะ เรียกอ่านว่า สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปค่ะ ตารางสิบนะคะ มี สาม ค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ กับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ สามสิบ กับ ห้า นะคะ เรียกว่า สามสิบห้า ค่ะ สามสิบห้า ไทยนะคะ สามสิบห้า ตัวหนังสือนะคะ สออามสาม สออีบสิบ หออาหาไม่โทห้าค่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามสิบ กับ หก นะคะ อ่านว่า สามสิบหก นะคะ ตัวเลขฮินดูราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะ สออามสาม สออีบสิบ หออกหกค่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ สามสิบ กับ เจ็ด อ่านว่า สามสิบเจ็ด ฮินดูราบิก สามสิบเจ็ด ไทย และ สามสิบเจ็ด ตัวหนังสือค่ะ สออามสาม สออีบสิบ จอเอกดอเจ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สามสิบ กับ แปด เรียกว่า สามสิบแปด นะคะ สามสิบแปด ตัว ตัวเลขฮินดูราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือค่ะ สออามสาม สออีบสิบ เหมือนเดิมนะคะ ปอแอดอแปด ค่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ กับ เก้า นะคะ อ่านว่า สามสิ เก้า นะคะ สามสิบเก้า ฮินดูอาราบิก สามสิบเก้า ไทย และ สามสิบเก้า ตัวหนังสือค่ะ สออามสาม สออีบสิบ กเอาเกาไม่โทเก้านะคะ อ่านว่า สามสิบเก้า นะคะ ต่อไปค่ะ ตารางสิบมี สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ค่ะ สี่สิบ นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็เป็น สี่สิบ นะคะ ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือค่ะ สออีสี่ไม่เอกสี่ สออีบสิบ อ่านว่า สี่สิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ รูปแรกนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กับเท่าไหร่คะ หนึ่ง นะคะ สี่สิบ กับ หนึ่ง นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกคือเลขสี่กับเลขหนึ่งนะคะ สี่สิบเอ็ด ตัวเลขไทยค่ะ เลขสี่กับเลขหนึ่งก็คือ สี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สี่สิบ กับ สอง ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ สี่สิบ กับ สี่ กับ สอง นั่นเองนะคะ เรียกว่า สี่สิบสอง ค่ะ ตรงนี้เลขไทยนะคะ เขาเขียนมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือค่ะ สี่สิบสอง ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบ กับ สี่ ค่ะ เรียกว่า สี่สิบสี่ นะคะ อ่านว่า สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ฮินดูอาราบิกค่ะ สี่สิบสี่ ไทยนะคะ ตัวหนังสือเขาให้มาแล้วนะคะ สออีสีไม่เอกสี่ สออีบอสิบ แล้วก็สออีสีไม่เอกสี่ค่ะ สี่สิบสี่ ค่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ สี่สิบ กับ หก นะคะ อ่านว่า สี่สิบหก ฮินดูอาราบิก สี่สิบหก ไทย และ สี่สิบหก ตัวหนังสือเขียนยังไงนะ ไปเขียนพร้อมกันเลยค่ะ สี่สิบหก นะคะ สออีสีไม่เอกสี่ สออีบอสิบ หออกกอหกค่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบ กับ เก้า นะคะ อ่านว่า สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบเก้า ฮินดูอาราบิกค่ะ เลขสี่กับเลขเก้านะคะ สี่สิบเก้า ไทยค่ะ เลขสี่กับเลขเก้าไทย และ สี่สิบเก้า ตัวหนังสือค่ะ สออีสี่ไม่เอกสี่ สออีบอสิบ กเอาเก้าไม่โทเก้าค่ะ อ่านว่า สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือเลขห้ากับเลขศูนย์นะคะ เลขไทยก็เหมือนกันค่ะ เลขห้าไทยแล้วก็เลขศูนย์ไทยนะคะ ตัวหนังสือค่ะ หออาหาไม่โทห้าสออีบอสิบ อ่านว่า ห้าสิบ นั่นเองค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ไปดูที่ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องแพ็คละสิบกระป๋องนะคะ มีอยู่เท่าไหร่คะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ กับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามสิบ กับ เจ็ด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็นเท่าไหร่คะ สามสิบเจ็ด นั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือเลขสามกับเลขเจ็ด ฮินดูอาราบิกค่ะ อ่านว่า สามสิบเจ็ด ตัวเลขไทยค่ะ เลขสามกับเลขเจ็ดไทย และตัวหนังสือค่ะ สออามสาม สออีบอสิบ จอเอดอเจ็ด อ่านว่า สามสิบเจ็ด ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะคะ เป็นจำนวนที่นับเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละหนึ่งค่ะ และก็สามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนได้นะคะ การบ้านวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบหก ถึงหน้า สี่สิบแปด มาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ